สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลนะคะ วันนี้คุณยายมาอัปเดตวิธีการแพ็คของคุณยาย ที่จะส่งไปให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ช่วย เอฟ ของคุณยาย อันนี้ลูกไม้นะคะ ดูน้องสวยมาก ตอนแรกคุณยาย เอฟ มาว่าจะทำแม่พันธุ์ แต่ คุณยาย โดนลูกค้า ขอร้องคุณยายก็เลยใจอ่อน ปล่อยแบ่งปันไป แต่ถ้าท่านผู้ชมที่เอฟของคุณยายไปเอาไปเลี้ยงแล้ว น้องโตผ่าหัวทำจำนวน ถ้าผ่ามาน้องหน้าตาเหมือนแม่นี่สามารถเอาไปจดชื่อได้เลยนะ น้องสวยมากดู นี่การแพ็คของคุณยายนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือขั้นตอนเดียว ข้างในคุณยายจะเอากระดาษชุบชู่ชุบน้ำใส่ข้างในเพื่อ จะให้น้อง มีความชุ่มชื้น เวลาน้องเดินทางไกลน้องจะได้ดูดน้ำจาก กระดาษชุบชู่เอาไป ให้รากน้อง มีความชุ่มชื้นน้องจะได้ไม่เหี่ยว นี่นะคะ วิธีแพ็คของคุณยาย แล้วท่านผู้ชมที่เอฟ ชุดนี้ไปนะ เทวกรรมรังรักน้องจะออกแบบ เผือกเป็นแบบเหลืองออกเหลืองอ่อนๆอย่างเงี้ย น้องจะโตช้าก็เอาน้องไปครอบแก้วไว้ก่อนนะคะ โอ้ย เอาน้องไปใส่กระโจมอบหรือ ไอ้ตะกร้าอบ ถ้ามีตู้อบก็ใส่ตู้อบไปก่อน เพราะถ้า ใบน้องอย่างนี้น้องจะโตช้า แล้วก็นี่ดู ศิลาหุ้มทอง ดูหน้าน้องด่างสวยมากเลยเนี่ย เลี้ยงน้องดีๆนะคะ น้องโตไปน้องจะสวยมากเลย ศิลาหุ้มทองหน้าน้องสวย น้อง ป้ายน้องด่างมา แล้วนี่ดู องค์หญิงทอฝันก็ป้ายมาแล้วนะคะ และนี่วิธีแพ็คของคุณยายนะคะ ยังเหลืออีกครอบแก้วยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย ดูท่านผู้ชมที่เอฟ ชุดนี้ที่มี มณีล้อมเพชรแผงนะ ใบหลอดใหม่น้องมาน้องสะกิดด่างมาหน่อยๆแล้วนะคะ รอลุ้นน้อง ให้น้องใบโตๆหลอดใหม่อาจจะ ป้ายเยอะด่างเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็ท่านที่เอฟเมืองเกาะเกร็ดนะ น้องใบนี้น้องจะช้ำแล้วนะคะ เพราะน้องเป็นใบ ออกแบบเผือกแบบชมพู อันนี้มันเป็นใบเบี้ยเดี๋ยวน้องก็ทิ้งใบหลอดใหม่น้องก็มาแล้วนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวคุณยายพาไปดู บอนสีข้างนอกของคุณยาย อันนี้ชุดโตยังไม่มี ท่านผู้ชมเอฟของคุณยาย คุณยายก็เลี้ยงไว้เนาะ เลี้ยงน้องไว้ทำแม่พันธุ์รอแบ่งปัน แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ เดี๋ยวคุณยายก็ลงคลิปแบ่งปันใหม่ นี่เจ้าปอแก้ว คุณยายเอาออกมา นอกตู้แล้ว คุณยายจะให้น้องสร้างหัว จะได้เอามา ผ่าแบ่งปัน เพราะคุณยายปล่อยไซส์ใหญ่ไม่มีคนช่วยเอฟ เนี่ยดูดิ น้องใบแบะอย่างนี้แล้วน้องน่าจะมีหัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวรอ เอฟต้นเล็กๆของคุณยายนะคะ แล้วนี่ก็ลูกไม้ นี่นะศิลาหุ้มทองเมื่อกี้ที่คุณยายถ่ายให้ดู ที่มีคนเอฟของคุณยายที่หน้าน้องชมพู่นี่ต้นแม่เขานั้นเนี่ย แม่เขาจะด่างเหลืองสวยเลยเนี่ย ศิลาหุ้มทองนี่เขาจะเปิดมาแต่ละหน้าหน้าเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะศิลา นี่ลูกไม้คุณยายก็หลอดใหม่ นี่ลูกไม้ของคุณยายต้นหนึ่ง เดี๋ยวรอให้น้องมีหัวแล้วคุณยายจะไปผ่าทำจำนวนแบ่งปันนะคะ รอติดตามของคุณยายนะคะ เดี๋ยวรอให้ชุดใหม่ที่คุณยายผ่าไปน้องงอกมาก่อน แล้วเดี๋ยวคุณยายจะเอาชุดนี้ไปผ่าแบ่งปันนี่ดู บันดาลทรัพย์ของคุณยายสีชมพูกระดูกดำสวยมาก แล้วนี่ก็ อะไรเปิดเปิดเนี่ย หน้าเปิดเปิด สองฝั่งโขงชายชน ลูกไม้แล้วก็นี่สุดลาก แล้วก็เท้าหิรันพนาศูนย์ นี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจรอ บอนสีชุดใหม่ที่คุณยายผ่าหัวน้องไปนะคะ รอให้น้องงอกแล้วคุณยาย จะทยอยทยอยเอามาแบ่งปันนะคะ ดูต้นนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือ ทองอุไรของคุณยายนี่ วันก่อนน้องยังมีดอกนิดเดียวตอนนี้น้องดอกเต็มต้นแล้วนะคะ ทองอุไรนี่จะเป็นต้นอะไรที่สวยมาก ดอกน้องจะขึ้นมาตลอดเลย ร่วงเสร็จแล้วก็ขึ้น ให้เราได้ชมความงามของน้องตลอดเลย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบคลิปก่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดนิ้วโป้งให้คุณยายด้วยนะคะ